ตัวเต็มมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 75 สุดยอดพลังการทำลายล้างของเบจิต้าร่างใหม่นะครับที่ปะทะกับกราโนล่าโหดสุดๆ มันสุดๆเลยในตอนนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นมังงะตัวเต็มของดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 75 นะครับเราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของเบจิต้าร่างใหม่กันแล้วนะครับและเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มตอนมานะครับสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 75 นะครับโดยในตอนนี้จะมีชื่อตอนอย่างเป็นทางการว่าพลังของเทพทำลายล้าง โดยเริ่มตอนมานะครับหลังจากที่เบจิต้านั้นได้กลายร่างนะครับเป็นร่างใหม่ของเขานะครับซึ่งจะเป็นร่างนะครับที่เขานั้นได้ฝึกฝนพลังของเทพทำลายล้างมา โดยร่างนี้นะครับอย่างที่เราทราบมาจากตอนที่แล้วนะครับก็จะไม่มีคิ้วนะครับแล้วก็มีออร่ารอบตัว โดย feel นั้นก็จะดูน่ากลัวสุดๆเลยนะครับสมคำล่ำลือนะครับพลังของเทพทำลายล้าง เมื่อกราโนล่านะครับเห็นพลังนี้นะครับของเบจิต้านะครับถึงกับผงะเลยแหละครับเพราะเขาเห็นออร่าพลังนี้เนี่ยเป็นพลังนะครับระดับสุดยอดจริงๆเบจิต้าเริ่มเปิดฉากการต่อสู้นะครับโดยการที่เขานั้นเบ่งพลังนะครับของเทพทำลายล้างของเขา ซึ่งจะเป็นไฟนะครับที่พวยพุ่งออกมานะครับจากร่างกายเบจิต้านะครับค่อยๆแผดเผาในตัวของกราโนล่าแต่ต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ดูเนี่ยมันเป็นมังงะนะครับมันไม่ได้มีสีให้พวกเราได้รับชม แต่ผมก็เดานะครับว่าก็คงจะออกแนวสีเดียวนะครับกับบิลนะครับก็คงจะสีม่วง ซึ่งกราโนล่านั้นพยายามใช้มือของตนเองป้องกันนะครับเปลวเพลิงนะครับที่เผาไหม้มาจากตัวของเบจิต้าแต่ว่านะครับเมื่อเขาพยายามนะครับจะปัดพลังนั้นออกไปนะครับกลับเห็นว่าเบจิต้าในตอนนี้นะครับพุ่งมาที่หน้าของเขาแบบเร็วสุดๆเลย แล้วก็จับไว้นะครับที่ชายเสื้อของเขาเบจิต้านะครับก็เลยพูดกับกราโนล่าในทันที โดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าแม้เจ้าผู้ยิ่งใหญ่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะสั่งสอนให้แกเห็นเองว่าจะเป็นอย่างไรก็ feel แบบประมาณแบบว่าแซวนะครับในตัวของกราโนล่าประมาณนั้นแหละ ก็คือกราโนล่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันขี้โมเยอะไงว่ามันนั้นแข็งแกร่งสุดๆใช่ไหมเบจิต้าก็เลยจะสั่งสอนให้เห็นเอง และเบจิต้านั้นนะครับยังพูดแซวต่ออย่างต่อเนื่องเลยแหละครับโดยเขาก็บอกเลยแหละว่า และแกเนี่ยเตรียมรับความรักเนี่ยที่ฉันจะมอบให้กับแกแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย เมื่อพูดจบนะครับเบจิต้าก็โขกเข้าไปที่หัวของกราโนล่านะครับอย่างเต็มแรงเลยนะครับเล่นเอากราโนล่าเนี่ยกระอักเลือดออกมาเลยนะครับด้วยความเจ็บปวดนะครับและเบจิต้านั้นก็เลยเขวี้ยงกราโนล่านะครับไถลพื้นไปไกลกราโนล่าเห็นแบบนี้นะครับจึงพยายามนะครับทำให้ตัวเองนั้นลอยขึ้นไปเหนือฟ้าเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นนะครับกระเด็นไปไกลมากกว่านี้ แต่ปรากฏว่านะครับเป็นเบจิต้าพุ่งมานะครับเหนือหัวของเขาและใช้มือทั้งสองข้างของเขานั้นนะครับทุบนะครับกราโนล่านะครับลงไปนอนกองกับพื้นนะครับและยัง combo ต่อนะครับด้วยการที่เตะกราโนล่านั้นลอยขึ้นไปเหนือฟ้านะครับกราโนล่าเห็นท่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้ว จึงจะใช้ท่านะครับการโจมตีของตนเองนะครับตอบโต้กลับเบจิต้าแต่เมื่อมองไปนะครับกลับไม่เห็นเบจิต้าแล้วความเร็วของเบจิต้านั้นเร็วกว่ากราโนล่านะครับและทำการนะครับกระทุ้งเข้าไปนะครับที่หลังของกราโนล่า ด้วยเข่าของตนเองกาโนล่านะครับที่ลงไปนอนกองกับพื้นในตอนนี้นะครับมันโกรธสุดๆเลยและพุ่งเข้าไปนะครับด้วยความเร็วสูงนะครับก็คือพุ่งสวนกลับไปหาเบจิต้าและใช้มือของมันทั้งสองข้างนั้นนะครับทิ่มเข้าไปที่ท้องของเบจิต้าอย่างเต็มแรงเล่นเอาเบจิต้าเนี่ยหน้าถึงกับซีดนะครับเส้นเอ็นขึ้นหน้าเลยนะครับกับการโจมตีครั้งนี้แต่เบจิต้านั้นนะครับกลับพูดสวนกลับมาในทันทีแกรู้หรือเปล่าว่าถ้าการต่อสู้เนี่ยมันยิ่งเร่าร้อนหรือว่าดุเดือดไปมากกว่านี้มันยิ่งทำให้ฉันเนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกเมื่อพูดจบนะครับเบจิต้านั้นก็ทำการต่อสู้ต่อในทันทีโดยการจับหัวกราโนล่านะครับและก็เหวี่ยงลงไปที่พื้นนะครับที่เมืองของกราโนล่านะครับลงไปอย่างเต็มแรงนะครับเล่นเอากราโนล่าในตอนนี้เนี่ยนั่งก้นจ้ำเบ้าเลยแหละครับและเบจิต้านั้นก็ต่อเนื่องการต่อสู้ต่อนะครับโดยการไถลเข้ามานะครับและใช้เท้าของตนเองข้างหนึ่งนะครับถีบเข้าไปนะครับที่ท้องของกราโนล่านะครับอย่างเต็มแรงเลยนะครับเล่นเอากราโนล่าเนี่ยปลิวไปไกลเลยแหละครับจากการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกราโนล่าในตอนนี้นะครับได้แต่แอบนะครับแล้วก็หลบนะครับเบจิต้าไว้นะครับและเขานั้นนะครับพยายามนะครับจะหาทุกวิถีทางนั่นแหละในการโค่นล้มเบจิต้าให้ได้โดยกราโนล่าในตอนนี้นะครับถึงกับตกใจนะครับในตัวของเบจิต้าดูเหมือนว่าเจ้าป้านั่นเนี่ยมันจะเหมือนกับคนละคนกับก่อนหน้านี้เลยเจ้านั่นเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่อถูกโจมตีและไอเทพทำลายล้างที่มันหมายถึงน่ะมันคืออะไรกันแน่แต่ในระหว่างที่กราโนล่ากำลังสงสัยอยู่นะครับเบจิต้าก็ปรากฏตัวมาด้านหลังนะครับของกราโนล่าแบบเท่ๆเลยเขาเรียกว่าพอโหดและเตะชี้หายเลยนะครับพี่แกยืนกอดอกนะครับแล้วก็ตอบกราโนล่าไปสิ่งที่เรียกว่าเทพทำลายล้างน่ะมันมีอยู่ในจักรวาลใบนี้และรู้หรือเปล่าในจักรวาลของเรานี้เนี่ยมีเทพทำลายล้างเนี่ยอยู่หนึ่งองค์เหมือนกันและแกรู้หรือเปล่าคนคนนั้นนั่นแหละที่เป็นคนสอนในพลังสุดยอดแบบนี้ให้กับฉันยังไงล่ะกราโนล่าได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับตกใจนะครับแล้วก็ถามเบจิต้าในทันทีและไอเทพทำลายล้างที่แกว่าเนี่ยเป็นคนที่มอบพลังแบบนั้นให้กับแกหรือไงเบจิต้านะครับจึงรีบตอบกลับไปนะครับด้วยความภาคภูมิใจเปล่าเลยที่แกเห็นทั้งหมดน่ะมันเป็นพลังที่มาจากฉันเองแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเถอะไอ้พลังที่แกเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่พลังนี้เนี่ยมันได้ตื่นขึ้นมาพลังจากในใจของฉันมันดูน้ำเน่ายังไงไม่รู้นะพลังเบจิต้าเนี่ยกาโนล่าเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็สงสัยต่อนะครับแล้วก็ถามเลยแหละครับว่าที่แกหมายถึงน่ะไอ้เขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่ดึงพลังของแกมางั้นหรือไงเบจิต้านะครับก็ตอบกลับไปเลยแหละครับว่าใช่แล้วละฉันเนี่ยโคตรจะยินดีมากเลยล่ะกับพลังนี้กาโนล่านะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธสุดๆเลยนะครับแล้วก็ตอบโต้กลับไปในทันทีแกน่ะเลิกพูดจาอะไรไร้สาระแบบนั้นสักทีแกน่ะเหรอที่จะแข็งแกร่งกว่าฉันมันเป็นไปไม่ได้สุดๆเมื่อพูดจบนะครับกาโนล่าก็ยิงพลังนะครับใส่เบจิต้าในทันทีด้วยความเคียดแค้นแต่สิ่งนะครับที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อเบจิต้านั้นไม่หลบนะครับการโจมตีของกราโนล่าเขานั้นนะครับเบ่งพลังนะครับ feel แบบเบ่งกล้ามตนเองเพื่อรับการโจมตีนั้นโดยเบจิต้าในตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ใบหน้าของเขาในตอนนี้เนี่ยแบบโคตรน่ากลัวเลยนะแล้วก็บอกเลยแหละว่าดีดีมากๆคงไม่มีอะไรนั้นจะสามารถเร่งความฮึกเหิมของฉันเนี่ยได้ดีไปมากกว่านี้แล้วละกาโนล่าเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็โอเคในเมื่อเองนั้นอยากจะเป็นสายแทงมากๆใช่ไหมก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะครับใส่เบจิต้าในทันทีโดยการยิงนะครับพลัง รัวๆนะครับใส่เบจิต้านะครับเบจิต้าของเรานั้นนะครับก็ปิดตาปีเลยแหละครับปิดตานะครับแบบว่ารับนะครับการโจมตีของกราโนล่าแบบรัวๆแต่สิ่งนะครับที่ทำให้กราโนล่านั้นไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเบจิต้านั้นนะครับกระโดดพุ่งมานะครับจากการโจมตีของเขาและกำลังนะครับจะเผด็จศึกใส่กราโนล่ากราโนล่าตกใจสุดๆเลยนะครับจึงรีบนะครับกางโล่ barrier นะครับในการป้องกันการโจมตีของเบจิต้าได้ทันเวลาพอดีกราโนล่าเห็นแบบนั้นนะครับก็ตกใจนะครับก็เลยสอบถามต่ออีกทำไมแกเนี่ยถึงไม่หลบการโจมตีฉันเลยล่ะไม่เหมือนกับเพื่อนของแกคนนั้นที่มันเนี่ยหลบอย่างเดียวเลยเบจิต้านะครับก็เลยตอบคำถามกลับไปในทันทีที่แกหมายถึงน่ะก็คือ Ultra Instinct ของเจ้าคาคารอตใช่ไหมล่ะแกอย่าเอาพลังของไอ้เจ้านั่นเนี่ยมาเทียบเคียงกับพลังของฉันเลยดีกว่าแหมมี feel นะครับแอบขิงเล็กๆด้วยและนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับชื่อร่างใหม่ของเบจิต้านะครับโดยเบจิต้าก็บอกเลยแหละครับว่าหากไอ้ร่างของเจ้าคาคารอตนั้นน่ะมันมีจิตใจเป็นของตนเองซึ่งแน่นอนมันแตกต่างจากฉันเพราะของฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยอีโก้ทั้งหมดเลยถ้าจะให้ฉันเนี่ยอธิบายตามหลักความเป็นจริงแล้วเหรอก็ร่างของฉันน่ะมันก็คือชื่อร่างว่า Ultra Ego คือแบบเอาง่ายขนาดนี้เลยเหรอแต่ก็จริงๆมันก็ค่อนข้างตรงตัวนะครับกับชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับโอเค Ultra Ego นะครับสำหรับชื่อร่างใหม่ของเบจิต้าเมื่อพูดจบนะครับเบจิต้าของเรานั้นนะครับก็เตรียมที่จะต่อสู้ต่อโดยทำท่านะครับเหมือนกำลังแบบจะวิ่งแข่งนะครับแล้วก็พุ่งไปโจมตีนะครับใส่กราโนล่านะครับโดยกระโดดเตะสองขาเข้าไปนะครับและทะลุนะครับ barrier ของกราโนล่านะครับและเตะเข้าไปนะครับที่ปากของกราโนล่านะครับอย่างเต็มแรงเลยเล่นเอากราโนล่าในตอนนี้นะครับกระเด็นกระดอนนะครับไกลๆยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยตัดไปที่ผู้เฒ่ามูไทโตะนะครับเมื่อเห็นนะครับกาโนล่ากระเด็นกระดอนแบบนั้นถึงกับตกใจนะครับแล้วก็คิดว่ากาโนล่านั้นกำลังต่อสู้กับฟรีเซอร์อยู่และเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างกาโนล่ากับเบจิต้าอีกหนึ่งครั้งกาโนล่าในตอนนี้นะครับก็ feel แบบงอแงโวยวายนะครับโดยก็บอกเลยแหละว่าแกน่ะไม่ใช่เจ้าฟรีเซอร์สักหน่อยไม่มีทางหรอกที่ฉันน่ะจะแพ้คนอย่างแกไอชาวไซย่าเกรด3เอ้ยเป็นยังไงวะชาวไซย่าเกรด3นะครับหรือว่าประมาณแบบ feel แบบชั้น3อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นนั้นว่าเป็นการด่านะครับว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นชาวไซย่าชั้นต่ำประมาณนั้นแหละเบจิต้านะครับก็เลยค่อยๆเดินมาหากาโนล่านะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าฉันไม่รู้หรอกว่าแกนั้นเนี่ยไปได้ยินเรื่องเล่าอะไรมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยดาวเบจิต้าดาวเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าของฉันน่ะไม่ได้ถูกอุกกาบาตพุ่งชนหรอกแต่มันก็เป็นฝีมือของเจ้าฟรีเซอร์เหมือนกันนั่นแหละเจ้านั่นเนี่ยมันก็ทำลายดาวเบจิต้าดาวบ้านเกิดของฉันด้วยเช่นกันและแกเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าชาวไซย่านั้นเนี่ยสูญพันธุ์เป็นเพราะว่าเจ้าฟรีเซอร์ด้วยเช่นกันกาโนล่านะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าดวงตานะครับสว่างเบิกเนตรแล้วเรื่องจริงนั่นหรอและในตอนนั้นเองนะครับโอ๊ตมิลนะครับก็คือ feel แบบเป็นมาน AI นะครับที่อยู่กับกราโนล่านะครับที่อยู่แว่นตากราโนล่าเนี่ยก็บอกเลยแหละว่านี่ยังไงล่ะเรื่องที่ฉันเนี่ยเคยบอกกับนายเอาไว้ แต่กาโนล่านั้นนะครับก็ไม่เชื่อคำเตือนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ feel แบบก็เกลียดก็โกรธชาวไซย่านะครับยังไงก็จะจัดการชาวไซย่าก็ยังพุ่งเข้าไปนะครับเพื่อจะต่อยนะครับเบจิต้าโดยเป็นการต่อยเข้าไปนะครับที่เม่งเบจิต้านะครับที่หน้าผากอย่างเต็มแรงเลยเบจิต้าของเราก็เหมือนเดิมนะครับเอาหน้าผากเนี่ยรับการโจมตีนั้นอันนี้คือป่าเบจิต้ารถถังฝั่งธนไปเนี่ยโอ้โหทำไมจะถึกอะไรขนาดนี้โดยเบจิต้านั้นก็บอกเลยแหละครับว่ามันก็อยู่ที่แกแล้วแหละว่าแกจะเชื่อหรือไม่เชื่อและเมื่อพูดจบนะครับก็เตะกาโนล่าลอยขึ้นไปเหนือฟ้าและกาโนล่านั้นนะครับก็ไปหยุดพักนะครับอยู่ที่นะครับตัวปราสาทนะครับของบ้านเกิดของตนเองนะครับแล้วก็กำลังพูดนะครับกับโอ๊ตมิลอยู่โดยโอ๊ตมิลก็บอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวไซย่าเนี่ยก็เป็นเหยื่อเหมือนกับนายนะแต่กาโนล่านั้นนะครับก็ไม่ฟังนะครับโดยบอกเลยแหละครับว่าถึงยังไงก็แล้วแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้หรอกว่าชาวไซย่านั้นเป็นคนฆ่าเผ่าพันธุ์ของฉันคือถ้าเอาจริงๆแล้วกาโนล่าก็พูดถูกนะมันก็ความเป็นจริงอะเนาะจริงๆชาวไซย่าก็เป็นคนฆ่าเผ่าพันธุ์นะครับของกาโนล่าแต่โอ๊ตมิลนั้นก็พยายามพูดต่อแหละครับว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยสองคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องนะครับการล้างฆ่าเผ่าพันธุ์เลยนะกาโนล่านะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธนะครับและบอกให้โอ๊ตมิลนั้นนะครับหุบปากซะไม่ต้องพูดอะไรอีกต่อไปแล้วและกราโนล่านั้นนะครับทำการทิ้งนะครับแว่นตาของตนเองนะครับก็คือ feel แบบทิ้งโอ๊ตมิลไปนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้วฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากนายอีกต่อไปแล้วหลังจากนั้นกาโนล่านะครับก็เลยพุ่งไปหาเบจิต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเบจิต้านะครับเมื่อได้เห็นดวงตาของกาโนล่านะครับก็พูดแซวแหละครับว่านี่น่ะเหรอดวงตาสีแดงของเผ่าพันธุ์ของแกน่ะกาโนล่านะครับก็เลยตอบกลับไปแกเนี่ยหาว่าฉันเนี่ยยังไม่คุ้นชินกับโคตรพลังของฉันใช่ไหมแล้วก็ทั้งสองคนนะครับก็คือพูดเกทับกันแหละครับโดยเบจิต้าก็บอกว่ากาโนล่าเนี่ยไม่คุ้นชินกับพลังของตนเองใช่ไหมกาโนล่าก็เลยบอกแหละครับว่าแกก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอแกก็เพิ่งได้พลังนี้มาแกก็ไม่คุ้นชินด้วยเช่นกันมันไม่ใช่มีแค่แกคนเดียวเท่านั้นที่จะเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมาต่อสู้กับฉันต่อเถอะและกาโนล่านั้นนะครับก็คือแบบประมาณแบบเบ่งพลังของตนเองนะครับแล้วก็ใช้พลังของตัวเองนั้นนะครับยกตึกนะครับลอยขึ้นไปเหนือฟ้าแล้วก็ฟาดเข้าใส่เบจิต้านะครับแต่เบจิต้านั้นสามารถรับไว้ได้และทำลายลงไปนะครับแบบง่ายๆเบจิต้าเห็นแบบนั้นก็เลยถามเลยแหละครับว่าแกทำอะไรของแกน่ะแกกำลังทำลายบ้านเมืองเก่าของแกไม่ใช่หรือไงแต่กราโนล่านั้นก็ไม่สนใจนะครับยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุนะครับมันยิ่งทำลายนะครับเมืองของตนเองนะครับซะย่อยยับเลยนะครับปาใส่เบจิต้ารัวๆเล่นเอาเบจิต้าในตอนนี้นะครับก็คือโดนแบบรัวๆสุดๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะสายแท้งนะครับโดยในตอนนี้นะครับกราโนล่าเนี่ยก็คือเบ่งพลังของตัวเองนะครับเพิ่มพลังของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเล่นเอาเบจิต้านะครับถึงกับพูดเลยแหละครับว่าแกเนี่ยจะเพิ่มพลังของแกเนี่ยไปถึงไหนวะเนี่ยและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่แว่นตาของกราโนล่านะครับโอ๊ตมิลก็แบบแทบไม่อยากจะเชื่อตนเองนะครับว่ากราโนล่านั้นจะทิ้งตนเองนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าควบคุมยานนะครับให้เก็บนะครับแว่นตาของตัวเองขึ้นยานไปแล้วก็ตัดไปที่การต่อสู้นะครับระหว่างเบจิต้ากับกราโนล่าอีกครั้งหนึ่ง โดยในตอนนี้ทั้งสองคนนะครับสู้กันแบบสูสีเลยนะเบจิต้านั้นต่อยเข้าไปนะครับที่หน้ากราโนล่าอย่างเต็มแรงแต่กราโนล่านั้นก็สามารถเตะกลับไปที่ท้องได้นะครับเบจิต้าก็เลยทุบเข้าไปที่หัวนะครับกราโนล่าในตอนนี้เนี่ยกระเด็นกระดอนลงไปที่พื้นนะครับและเบจิต้าเนี่ยก็จับที่หน้าอกของตนเองนะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับเลือดของเขานั้นไหลออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดแต่เบจิต้านั้นก็พูดกับตนเองแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเป็นเพราะว่าเขานั้นนะครับจะต้องเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อเบจิต้าพูดจบนะครับมีพลังนะครับของกราโนล่านั้นยิงมานะครับแล้วก็แสกหน้านะครับเบจิต้าไปนะครับยังดีนะครับที่หลบทันกราโนล่าเห็นแบบนั้นก็เลยแซวกลับมาในทันทีนะครับโอ้คนอย่างแกเนี่ยก็หลบเป็นด้วยงั้นเหรอและทำไมการแกเนี่ยไม่ยอมรับส้นมือส้นตีนของฉันเนี่ยให้มันมากไปกว่านี้อีกล่ะเบจิต้านะครับก็เลยพูดเกทับกลับไปเลยแหละครับว่าก็ฉันเนี่ยไม่อยากให้การต่อสู้เนี่ยมันจบลงเร็วเกินไปเพราะชาวไซย่าอย่างฉันเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อการต่อสู้เท่านั้นและการถูกตัดไปที่โกคูนะครับที่บาดเจ็บอย่างหนักก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มองไปนะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับกับพลังของเบจิต้าในตอนนี้โดยโกคูนั้นนะครับรู้สึกได้เลยแหละครับว่าการโจมตีของกราโนล่านั้นนะครับค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่โกคูนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับคงจะดูการต่อสู้แบบนี้เนี่ยตลอดไปคงไม่ได้หรอกและก็พยายามนะครับจะรักษาร่างกายของตนเองเพื่อจะต่อสู้ได้ต่อนะครับแล้วก็เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างเบจิต้ากับกราโนล่าอีกครั้งหนึ่งเบจิต้าในตอนนี้นะครับพยายามนะครับจะยิงพลังรัวๆนะครับเล่นเอาฝุ่นเนี่ยตลบอบอวนไปหมดเลยนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่านะครับเบจิต้านั้นใกล้ถึงขีดจำกัดของตนเองด้วยเช่นกันนะครับเขาเนี่ยปวดหัวสุดๆเลยนะครับจากการที่ถูกโจมตีจนทำให้ตอนนี้นะครับดวงตาของเขาเนี่ยก็คือเริ่มพร่ามัวแล้วนะครับเขานั้นคงไม่สามารถรับการโจมตีได้มากกว่านี้อีกต่อไปแล้วเบจิต้าก็เลยบอกเลยแหละครับว่าคงต้องจบการต่อสู้นี้เสียทีและเขานั้นนะครับค่อยๆเบ่งพลังของตนเองขึ้นมาและยิงพลังนะครับขนาดมหึมานะครับมันก็จะคล้ายๆกับบอลเกงกีนะแต่ไม่ใช่นะผมว่ามันก็เหมือนกับพลังนะครับที่ทางด้านของท็อปโปนั้นเคยยิงเบจิต้าไปในอนิเมะนะครับโดยเบจิต้านั้นนะครับบอกเลยแหละครับว่าพลังที่เบจิต้าจะยิงนั้นจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่สัมผัสได้เบจิต้าก็เลยขู่ไปเลยแหละครับว่าหากแกนั้นต้องการจะปกป้องดาวบ้านเกิดของแกแล้วก็แกนั้นจะต้องยับยั้งพลังสุดแสนรุนแรงของฉันให้ได้ละกันกราโนล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับมันก็เหมือนตั้งใจเลยนะที่จะตอบโต้กลับและทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้าก็เลยยิงพลังนะครับใส่กราโนล่าไปนะครับอย่างเต็มแรงตัดไปที่กราโนล่านั้นนะครับที่กำลังตั้งรับการโจมตีดูเหมือนว่าดวงตาของมันนั้นกำลังทำอะไรอยู่โดยกราโนล่านั้นนะครับยิงพลังนะครับสวนกลับไปนะครับที่พลังของเบจิต้านะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการยิงเข้าไปนะครับจี้จุดเข้าไปนะครับตรงแกนกลางของพลังนั้นและท้ายที่สุดนะครับพลังที่มันรุนแรงของเบจิต้านั้นนะครับถึงกับระเบิดนะครับทั้งที่พลังนี้เป็นพลังแห่งการทำลายนะครับเล่นเอาในตอนนี้เบจิต้านั้นก็ลงไปนอนกองกับพื้นกับพลังนะครับที่สุดรุนแรงของกราโนล่านะครับก็เลยเดินมานะครับแล้วก็ยิ้มย้อนนะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่า ฉันเนี่ยต้องขอบคุณแกจริงๆชาวไซย่าเพราะแกนั้นเนี่ยสามารถทำให้ฉันเนี่ยดึงประสิทธิภาพความสามารถของฉันมาได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นการจบไปนะครับการต่อสู้นะครับระหว่างกราโนล่านะครับกับเบจิต้าก็ต้องไปลุ้นต่อในตอนหน้าซึ่งในท้ายตอนนะครับเราจะเห็นว่าพวกฮิสเตอร์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยมากินั้นนะครับก็ได้ข่าวจากออยแหละครับว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่ากราโนล่านั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับแต่ฝั่งฮิสเตอร์นะครับกลับคิดแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่นะเขาคิดว่านะครับยังไงนะครับกราโนล่านั้นคงเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ชาวไซย่านั้นต้องมีสิทธิ์นะครับในการพลิกมาชนะได้อย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนนะครับของเอริกนะครับหัวหน้านะครับของฮิสเตอร์นะครับก็คือหวังให้กาโนล่ากับชาวไซย่าเนี่ยก็คือสู้กันเองไปและมันนั้นนะครับจะเป็นคนหาดราก้อนบอลนะครับเพื่อขอพรนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 75 ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยแหละว่ามันสุดๆเลยนะครับและเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำคลิปนะครับพูดถึงพลังใหม่นะครับของเบจิต้านั้นว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยพลังก็ถือว่าบอกมาค่อนข้างจะเต็มเลยนะแล้วก็คงจะมีการพูดเปรียบเทียบนะกับร่างของโกคูนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับเตรียมรับชมได้เลยก็คืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับถ้าแบบว่าผมทำได้เร็วที่สุดเลยเนี่ยก็อาจจะมาเลยนะครับเย็นนี้แต่ถ้าช้าที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเย็นวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวจะรอแล้วกันในการรับชมเพียงแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะพูดจะเต็มแน่นอนเกี่ยวกับมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ 75 และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ